สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เวลานะครับ พอดีเมื่อกลางวันเนี่ยนะครับเขามาส่งเสาเรียบร้อย นะครับ เป็นเสาไฟฟ้าเดินจากบ้านเข้าสวน พร้อมกับทีมงานซึ่งเป็นลูกหลานทั้งนั้น 4 คนนะครับ ก็เราจะมีเวลาในการทำงานกลางคืน เพราะกลางวัน ต่างคนต่างก็มีงานทำ นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินมาหาทีมงานครับ ซึ่งเป็นหลานเราทั้งหมด อ้าวโบกมือหน่อยทีมงานนี่ปักเสาปักเสา
อ่ะลุงแล้วปูนอ่ะ
อันนี้เอก
ลุงปูนอ่ะ
นะครับ ปูนหนูก็ต้องไปเอา
เขาไม่ให้ลุง
ใคร
ที่บ้านอ่ะลุงไม่คงไปคุยกันเองหนู
เขา
ไปแล้ว
อ้าวเห็นผู้ใหญ่ว่า
มันต้องไปหลายๆคนเลยลุง
ไม่กี่ลูกหรอกลุง
ฮะ
ไม่กี่ลูกหรอกซื้อไม่กี่ลูกครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปซื้อ
โอเค
เนาะ
เพราะมันเราก็ไปครึ่งแล้วมันเหลือ
อันนี้จะใช้ประมาณ2 ลูกได้ไหมปูน
พอเหรอ
พอไหม ไม่พอเนาะ
ไม่พอหรอก
ไม่พอ3เนาะ
น่าสามมาก่อน
เอา3 ลูก
แล้วเราก็เทจากนี่ไปนู่น
แล้ว ก็อิฐประมาณ
ครึ่งคิวก็มาส่งแล้วลุง
คิวหรือเปล่า
ครึ่ง
ครึ่งคิวทราย
ครึ่ง อย่างละครึ่งพอ
อย่างละครึ่งโอเคแล้วปูน 3เนาะ
เพราะมันใช้ ไม่มากเท่าไหร่
ได้
ถ้าปูไม่พอแล้วก็นั่นเราเทจากนี่ไปนู่นเลยไล่ไป เดี๋ยวเราลงเสาแล้วค้ำมาก่อนวันนี้ แผ่นดินค้ำมาก่อนพรุ่งนี้เท
ได้ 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 เนี่ยทำกันกลางคืนเลยแล้วงานนี้
เย็นดิ
อันนี้สี่นิ้วใช่ไหมหน้าสี่
หน้าสี่
ไหน
เนี่ยตรงนี้
ไหนเสาอ่ะ
นี่หน้าสี่
หน้าสี่
อ๋อมันหมดแล้วไง
มี
อันนี้ใหญ่ป่ะเอก
ไหน
อันเนี้ย
หน้าสี่หน้าสี่
อันเล็กใหญ่
เล็ก
อ๋อเล็ก
เล็กหน้าสี่
ลุงทำให้งงเยอะ
อันนี้ขุดมิดไอ้นั่นเลยใช่ไหม
เราไปเราเฉยๆ
ไม่เครื่องขุดโอเค
เดี๋ยวเสาเจาะรูก่อนนะ
นี่กำลัง เข้าไปนี่สุดที่นี่นะครับอันนี้เสาหน้าสี่ ต้นสุดท้ายเป็นหน้าห้า นะครับนี่หลุม อันนี้คือเสาหน้าห้าครับ ต้นสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็น ต้นสะเดานะครับ นี่ประตูทางเข้านะครับ5 ไร่ นะครับอันนู้น โน่นนะฮะเป็นกระต๊อบเป็นกระต๊อบโน่น ครับ โอเค วันนี้ก็คงจะ ขุด ใช่ไหมแบงค์ขุดหลุมแล้วก็เสาลงทั้งหมดก่อนใช่ไหม พรุ่งนี้กบ โคนเสาพร้อมกับไอ้ต่อเสาด้วยได้ไหม
ได้
เนาะ โอเค งั้นก็เอาตามนี้เนาะพรุ่งนี้นั่นก็กบแล้วก็ต่อเสา เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะได้ไปซื้อถ้วย มันต้องใช้ถ้วยเนาะ โอเคได้ ตอนนี้หลานกำลังขุดนะครับเปิดปากนะเพื่อที่จะเอา เสามันมีตีนนะครับเอาเสาตีนลง
ต้นนึงแล้วเป็นต้นเหมือนจะบอก
ได้อยู่ใช่ไหม ไม่หนักเท่าไหร่แต่อืดเลยใช่ไหม
ก็พอเอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องไปเสานู้นก่อนนู่น โอ้ยระวังระวังนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ครับ หอบครับหอบเลย
ระวังต้นหนึ่งระวังไว้โน่น
<laughs> น้องมันไม่ฉลาดนี่หว่าน้องโง่นี่หว่า <laughs> เอาวางตรงนั้นแหละโอเคเจ้า <laughs> โอ้ยพอปลายมันหนักมากเลยน้อง <laughs>
นู่นต้นใช่ไหม
ตรงนี้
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 ข้างหน้าต้น
ในต้น
ใช่ไอ้นี้ต้นใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยวมันขุดไปเมื่อวานมันมาขุดไอ้สัตว์ เมื่อวานเนี่ย
แน่ไปปูไปจะหามันเนี่ยอย่างงี้
อะไร
นอนอาปากหวอเลย
ใครแบงค์หวานเหรอ อดนอน อันนี้คือต้นใหญ่
แล้วเราแตะนามันลึกไปหน่อย
ครับ
ใหญ่หน้า
โอเคอ้าวตอนนี้
หน้า
เสาลงเสาลงเสาลงหลุมแล้วครับ ตรงโอ้ฝีมือว่ะพวกนี้
งัดเลย
ปึ้ง เรียบร้อย
เห็นไหม แล้วดึบอย่างนี้หน่อย ดึงมา โอเค เดี๋ยวมันไม่เข้าวะ ดึบดันหักเลยดันหักเลย ดึงไหม
เอาได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว ฟ้องโดยภาพ ตอนแรกก็เครียดอยู่เหมือนกันเอ๊ะมันถ้าเกิดไอ ในลวดหนามเนี่ย มันจะตั้งได้ไหมน้ออะไรเงี้ย พอเข้าจริงๆตั้งได้ก็โอเค
เอ็นนี่ ไงเอก อยู่ปะอยู่ แล้วกระแทกทีแล้วตั้งระดับกระแทกที จับตรง กระแทก ไปอยู่ น้องบิดหน้าไปดิ เดี๋ยวก่อนได้เลย น้องก็มา
เป๊ะเลย นะ แล้วไอ้เวลาต่อเสานี่ต้องใช้บันไดเปล่าเนี่ย
บันไดหน่อย
ขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
จ้ะ
จะยากหรือเปล่า
อยากรอปูจะแข็ง
ไม่ใช่หมายถึงคนนะดิเวลาขึ้นไปข้างบนมันดึงสายอะ ต้องดึงเนี่ย ก็สองคนเนาะดึงข้างล่างด้วยดึงข้างบนก็คอยมัดเนี่ย
ไม่ต้องตึงมากอะ
แล้วปล่อยท้องช้างหน่อยหนึ่ง
ใช่ถ้าหน้าร้อนปุ๊บมันสายมันตึง
ไม่ ว่า
หนาวปุ๊บสายตึง
ถามพี่เบนเนี่ย
ฮะ
ยิง
ถามพี่เบนเนี่ย ลาถึงไฟถึงหย่อน
หน้าร้อนหน้าร้อนจะหย่อนถ้าหนาว
สายหย่อน
เออ
หน้าหนาวสายตึง
จะตึง
เออนั่นแหละ
เห็นไหมสายเคเบิลใหญ่ๆเขายังปล่อยท้องช้าง
ครับแล้วก็ ปักเสา นะครับไว้ เป็นแนวไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ หลานๆก็ ไปดูเลือกไม้นะครับเลือกไม้เพื่อจะต่อเสาไว้สำหรับ ติดตั้งเขาเรียกลูกแก้วนะครับลูกแก้วหรือลูกถ้วยนะครับไว้บนเสาเพื่อที่จะ รองรับไอ้สายไฟฟ้า นะครับเห็นไหมครับ ตั้งแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็จะมีการเทปูนนะครับ ผสมปูนอีกนิดนึงก็เทเพื่อจะให้มันแน่น ต่อไปก็เสานี้ก็จะแน่นนะครับรองรับสายไฟได้นะครับ อันนี้เรา ปักเสาระยะห่างประมาณ11 เมตร ระหว่างเสา11 เมตรเพราะว่า ใช้เสา3 เมตรนะครับในเสาสูง3 เมตร ฝังลงไปในดิน80 เซน นะครับ80 เซน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ก็ จะมีไม้นะครับมาต่อหัวเสาอีกประมาณ80 เช่นเดียวกันนะครับก็คือเสาจะสูงน่าจะประมาณ เฉลี่ยก็คือประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตรจากพื้น นะครับพื้นล่าง นั้นหมายความว่า อยู่ข้างถนนนะครับเพราะถนนมันสูงขึ้นมากว่าพื้นข้างล่างนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ปักเสาเป็นแถวๆไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เป็นแถวเลย ครับ สำหรับคืนนี้ ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเรื่องของการ เดินสายไฟแรงสูงเข้า สวนลุงพันธ์ นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลุงพันธ์บ้านสวนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ